สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในช่องยีนมือสอง แต่วันนี้อย่าตกใจไปนะแม่นะไม่มียีนขึ้นแต่เป็นงานผ้าขนหนูค่ะแม่จ๋าวันนี้มาเสิร์ฟให้ค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมเกรดโรงแรมกันเลยนะคะ ขนาดจะอยู่ที่สามร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรค่ะแม่จ๋าหรือว่าเมตรสามสิบเนาะแม่เนาะราคาผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแม่นะเป็นตัวทอนะคะ แม่จ๋าขนคู่ก็คือเนี่ยแม่เห็นไหมเวลาเส้นใยทอของเขานะคะ ตัวนี้ซับน้ำได้ดีค่ะแม่ ราคาผืนละสามร้อยเก้าสิบบาท ถามว่าผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งอะสามร้อยเก้าสิบบาท ราคามันแรงไหม ถ้าเรายังไม่ได้เคยใช้นะคะ ที่เป็นเกรดพรีเมียมแบบนี้มันมองยังไงมันก็แพงอยู่แล้วค่ะนะคะ แต่อยากให้เปิดใจค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดผืนใหญ่นะคะ แล้วก็ซับน้ำได้ดี ไม่บาดผิวนะคะ แม่จ๋าทนต่อการซักหรือว่าทำความสะอาดนะคะซักบ่อยๆได้เลย ซักแล้วสีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะ ยิ่งซักยิ่งนิ่ม จะเป็นผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าขนหนูนะคะ ที่ แม่แม่ชอบแล้วก็ถูกใจกันแน่นอนค่ะ เกรดผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ แม่จ๋าเป็นงานเกรดโรงแรมค่ะแม่ ผืนหนึ่งเขาขายกันอยู่ที่ผืนละหกร้อยอัพแน่นอน แล้วแต่ขนาดด้วยนะ แต่ของลูกค่ะคุณแม่จ๋าแม่ดูนะ ใหญ่มากแทบจะเป็นผ้าห่มอยู่แล้วค่ะแม่จ๋านะคะสำหรับตัวนี้ใครที่เป็นสาวอวบใครที่เป็นสาว oversize นะคะ คุณแม่จ๋า หายห่วงนะคะ หาผ้าเช็ดตัวยากๆนะคะ นี่เลยค่ะตอบโจทย์มากๆเลยผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทลองเปิดใจเอาไปใช้ดูนะ เกรดโรงแรมเกรดนี้เลยค่ะ คุณแม่จ๋าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าที่นำมาเสิร์ฟนะคะ ที่มาให้กับแม่ๆค่ะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีสีนี้นะคะ แม่จ๋าแม่แจ้งกับน้องแอดมินนะคะว่าสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนี่เลยนะคะ ผืนใหญ่จริงๆแม่ปกติแล้วเราซื้อผ้าเช็ดตัวตามห้าง ทั่วไปอ่ะผืนประมาณเนี้ยก็ราคาห้าหกร้อยก็ยังมีนะคะสี่ร้อยอัพสามร้อยนี่ยังได้เป็นเกรดที่แบบบางๆนะคะ แต่ตัวนี้เวลาเราเช็ดตัวแล้วซับน้ำแล้วนะคะ แม่จ๋าเช็ดแห้งภายในรอบเดียวค่ะนะคะ แล้วอีกอย่างไม่อับชื้น เป็นการทอใยเส้นแบบขนคู่อะค่ะแม่จ๋านะคะ ไม่บาดผิวด้วย ถ้าสนใจรับนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินผืนนี้ ตัวนี้ชินกับงานเสื้อแม่นะคะ ผืนนี้นะคะ สีน้ำเงินแจ้งกับน้องแอดมินได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งสีค่ะแม่จะมีสีขาว สีขาวนะคะ แม่จ๋าส่วนใหญ่แล้วก็นิยมกันอยู่เหมือนกันนะคะ สีขาวเป็นสีอะไรที่แบบหายากนะ เป็นสีที่ basic basic แต่หายากค่ะแม่จ๋าวันนี้มาเสิร์ฟให้กับแม่แม่สองสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินเดี๋ยวเทียบให้ดูเลยผืนใหญ่แม่ยังไงเปิดใจลองเอาไปใช้ได้เลยค่ะ จะเป็น ตัวที่แม่แม่ชอบแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะใช้งานได้นานคุณแม่จะซักกี่รอบกี่รอบก็ไม่ยุ่ยขนนะคะไม่หลุดแน่นอนค่ะแม่น้ำหนักดีอกเท่าไหร่สามารถนะคะใช้ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่แบบนี้อย่างคุณตาคุณยายนะคะที่ อวบแบบนี้ร่างใหญ่แบบนี้นะคะคุณผู้ชายนะคะที่ตัวสูงอกใหญ่ๆนะคะตัวนี้เอาอยู่เลยค่ะคุณแม่จ๋าหรือว่าใครนะคะจะเอาไปเปลี่ยนเป็นผ้าห่มนะคะอยู่ในรถห่มในที่นอนให้ลูกให้หลานนะคะปูรองนอนแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณแม่จ๋ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะผ้าขนหนูเกรดพรีเมียมค่ะคุณแม่สั่งซื้อได้เลยนะคะช่องทางการสั่งซื้อก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะแล้วก็ Line แอดแจ้งแค่ว่าแม่อยากได้ผ้าขนหนูที่น้องแก้วรีวิวแล้วตามด้วยสีสีขาวหรือว่าสีน้ำเงินค่ะแม่นะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็สำหรับงานยีนเดี๋ยวเรามีมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่แน่นอนค่ะคุณแม่จ๋ารอก่อนตอนนี้กำลังแบบว่า เลือกงานสวยๆมีแล้วแหละแต่เราจะเลือกนะคะเอาที่มันเป็นพิเศษที่สุดนะคะมาให้กับแม่แม่ไลอาคลิปนี้นะคะขอนำเสนอที่งานผ้าขนหนูกันก่อนนะคะสั่งซื้อกันเข้ามาค่ะแม่จ๋านะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีจ้า